พักไปก่อน
คือในโรงเรียนก็คือเขาหวังกับมึงไว้สูงถูกไหม คนในโรงเรียนอ่ะ
เรื่อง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 กีกีฬาวิ่งอะพี่ก็ก็ใช่ครับพี่
อืมเห็นไหมล่ะ
ว่าผมผม
ทุกคนนะเข้ามาบอกมีเวลายี่สิบสี่พอเข้ามาเนี่ยแก๊งก็ก็หวังกับมึงไว้สูงหวังว่าจะให้มึงเข้ามาออก
ฮะ
ดี <laughs> หยอกหยอกเออก็หวังก็ตั้งใจเรียนแหละเด็กมันเรียนอนาคตเนาะ ขนาดตัวแข่งยังออกไปแข่งเลย ถูกไหม อ่ะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อ่ะอธิบายออกแก๊ง ที่ออกแก๊งหน่อย
เหตุผลที่ผมออกแก๊งผมติดติดเรียนพี่แล้วก็ติดกีฬาสีอะไรอย่างด้วยไม่ไม่มีเวลาเลยครับพี่ช่วงนี้
อืม เป็นเป็นตัวกีฬาสีด้วย
ใช่ครับพี่ใช่ เป็นเป็นดับด้วยพี่
โอ้โห
ดับ
เป็นดับซะด้วยโอเคโอเค
มันมันไม่ค่อยมีเวลาด้วยพี่แล้ว
อืม
ผมก็เลยแบบอยากอยากอยากพักไปก่อน
คือในโรงเรียนก็คือเขาหวังกับมึงไว้สูงถูกไหม คนในโรงเรียนอ่ะ
เรื่อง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 กีกีฬาวิ่งอะพี่ก็ก็ใช่ครับพี่
อืมเห็นไหมล่ะ
ว่าผมผมเนี่ยกีฬา
ในแก๊งก็ก็หวังกับมึงไว้สูงหวังว่าจะให้มึงเข้ามาออก
ฮะ
ดี <laughs> หยอกหยอกเออก็หวังเออก็ให้มึงไป สิ่งที่มึงต้องการนะน้องทำให้สำเร็จ เกมมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เอาการเรียนก่อนถูกแล้วแหละ
ครับพี่ครับ
ตั้งใจนะน้อง
ครับพี่ขอบคุณครับ
มีใครมี
ขอบคุณพี่ๆทุก
สู้ๆไว้น้องชาย
ติดใจ
คนด้วยครับ
มีใครติดใจกับน้องมันไหม
น่ามีนะ
น้องมันก็อยู่นี่มันก็เป็นสีสัน เออเวลาไม่ค่อยมีเนาะถูกไหม
ใช่ครับพี่
ตอนเข้ามาเรามีเวลาไหมที่ตอบพี่อ่ะ
มีครับมีแต่ไม่ผมไม่คิดว่าจะติดกีฬาสีด้วยพี่เพราะว่าพอดีเพิ่งเข้ามา
นั่นแหละมันไม่มีใครรู้หรอกพอเข้ามาเป็นอย่างนี้อ่ะพี่ได้คำตอบแล้วขอบคุณมาก
เออมันเป็นเรื่องของอนาคตพี่ชาย
อืม
เออ
ทุกคนนะเข้ามาบอกมีเวลายี่สิบสี่พอเข้ามาเนี่ย นั่นก็ตามนั่นแหละอย่างที่เห็นกัน ก็เดี๋ยวให้บัสพาไปออกแก๊ง บัสบัสตอนนี้สล็อตเหลือเท่าไหร่ถ้าไกอาออกอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ครับ
ไม่รอเล่น airdrop ก่อนนะต๊อด
ใครเสียงหายอ่ะ
ได้ เออรอเล่นในดอกก่อนก็ได้
กำลังกินน้ำมาเลย
ถ้ากายอาออกก็ว่างสามครับ
ครับทำหน่อย เอ้าว่างสี่ไม่ใช่เหรอ
ใครออกไปเองพี่
เอาเอาไฮไลท์เข้ามาใช่ไหม
เออไม่เกี่ยวดิไฮไลท์เข้ามานานแล้ว
อ่ะเราจะว่างสามได้ยังไง
เดี๋ยวผมดูให้ใหม่แป๊บนึงว่ารายชื่อใครออก
เจอกันใหม่นะฟันไดน้อยของพี่ชาย
ครับพี่
กาดูเค
เจอกันใหม่น้องรักพี่เปา
เออมัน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 ก็ตั้งใจเรียนแหละเด็กมันเรียนอนาคตเนาะ ขนาดตัวแข่งยังออกไปแข่งเลย เป็นตัวแข่งอันนี้ก็ตัวแข่งกีฬาสีเหมือนกันเป็นอะไรบ้างนะเป็นสตาฟด้วย
เป็นใช่พี่ใช่
คุมวิ่งคุมวิ่งใช่ไหมน้องชาย
โอ้นั่นแหละ นั่นแหละทางของน้องมัน
ไอพี่เขาเขาขอให้ไปช่วยไงพี่ผม
เห็นไหมล่ะมันก็ใจดีซะด้วย
เห็นไหมล่ะ
เขาว่าหวังกับมึงไว้สูงอะไม่ผิดหวังแน่นอน
มันว่างสามในบัสตอนเนี้ยมันมีสามสิบเจ็ดสล็อตอะ
เออแล้วแล้วก็ไอ้ไกเอาเอาเอาออกก็เป็นสี่
ถ้าออกถ้าแกออกว่างสี่เพราะว่ากัปตันออก
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้อัปเดตรายชื่อ
อืมอืมอืม
บัสแปดหนึ่งแปดสองสาม
เลยเก็บไว้สองคน
ผมอันนี้นะเขากำลังทักมา
ครั้งแรกที่กูเห็นพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคงั้นไกอาก็รอหลังไอ้ดอกแล้วก็ให้พี่บัตรพาออก เนาะไม่มีใครติดใจอะไรเรามีแต่คนดีใจมึงดีใจกันไหมที่
ไม่ได้ดีใจไม่ได้ดีใจแค่เออ
เออสู้ๆน้องชายไกอาเหมือนเดิม
ไป
น้องมันดีอยู่แล้ว
เลือกเส้นทางการเรียนก็ดีกว่าอยู่แล้ว
โจ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดี
ดีกว่ามึงมาอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้มันเช็คชื่อทุกวันอะไรทุกวัน
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวยังไงล่ะเวลาตามชื่อน้องน้องหายทันทีเลยน้องก็บอกไปเปลี่ยนแกนนั่นเห็นไหมล่ะพี่ยังไม่ได้พูดเลย ไม่สบายบ่อยแหละเออก็ดูไปหาหมอบ้างอะไรบ้างดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เบอร์อะไรนะ
ใครนั่งข้างหลังพี่ชายอ๋อไอ้โง่หลอกก็ชื่อ
หลอกพ่อ
ทูฟอร์
แปดหนึ่งแปดสองสาม
ไม่เอาเป็นไร
เฮ้ย
เปิดอะไรพี่
อะไรวะ
แล้วก็มีเก้าสองเจ็ดห้าเจ็ด
เปิดไอ้นี่
เอาลุงไปไรลุง
โทษที
โอเคครับฮัลโหลครับ
โอเคไกอาไป
โทษทีพี่พี่ฟรีไมค์โทษทีน้อง
ไปเข้าแถว อ่า
นะครับมาหน้าแรง
พี่ตาพี่ตาแนะแนะนำตัวเลยพี่เดินออกมาข้างหน้าเลยครับสองคนเลยก็ได้ครับพี่คนนี้ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเมมชื่อ
แล้วเก้าสองเจ็ดห้าเจ็ดด้วยเมื่อกี้เห็น
เดี๋ยวผมจะเมมชื่อไว้
รอก่อนเพื่อนรอก่อนเอา
พี่ตาเหรออ๋อ
อ่ะพี่แนะนำ
พี่ตา
แนะนำแนะนำตัวเลยครับพี่ทีละคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อตานะครับ เคยเล่นแก๊งมาก่อนครับ
ครับแนะนำตัวเลยพี่
ผมอายุยี่สิบเจ็ดนะครับถ้าจะสะดวกเรียกตาก็ได้ครับ หรือว่าจะเรียกตามพี่เปาว่าโจก็ได้ครับ
นามสกุล
แล้วแต่
คนรวย
เบอร์เบอร์ด้วยครับพี่
ไม่ใช่ไม่
นี่พี่โจเบอร์
ขอเบอร์เลยครับพี่ขอเบอร์นะครับ
ห้าแปดเจ็ดเจ็ดหกครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ก็ผมจะทำเต็มที่แก๊งนี้ก็คือแก๊งผมอะครับ
ครับ จุดจุดไปหาเขานะแล้วพิมพ์ชื่อนะ
นะครับพี่เบอร์นะครับพี่
ห้าแปดเจ็ดเจ็ดหก
พิมพ์ชื่อตัวเองไปนะแล้วก็พร้อมเบอร์เอ้ยไม่ต้องพร้อมเบอร์หรอกเขามันมีเบอร์อยู่ข้างบนพิมพ์ชื่อตัวเองไปเดี๋ยวพี่เขาก็เมมว่าไหนชื่ออะไรเมมพี่อย่าลืมเมมชื่อน้องน้องๆด้วยนะน้อง
ได้ครับได้ได้
พี่ผมเมมละ
ทักไปหาพี่เขาอะพร้อมชื่อเดี๋ยวเขาเมม
มึง cast อีกแล้วเหรอไอ้แบ็ค
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเอ็ม
ได้ครับได้ครับ ยินดีต้อนรับครับพี่
ครับพี่สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่โจพี่ชายสวัสดีครับพี่ชายผมโอ้โห
อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งผมไปทราบข่าวมาแล้วครับ
ครับ
ผมไปทราบข่าวมาแล้วครับ อีกคนหนึ่งที่บอกว่าจะเข้าฮิโรชิที่ชื่อเทพไม่ใช่ผมนะครับ ไม่ได้มีส่วนอะไรกับผมเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่ผมครับ
โอเคครับโอเคโอเค
โอเคครับพี่
มาอีกคนเลยครับ อีกคนพี่อีกคนเลย
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อแฮกครับ อายุยี่สิบห้าครับ
อันนี้พี่เปิด shouting หรือ normal เนี่ย shouting ได้ไหมพี่ shouting
ได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยินครับชื่อแฮกครับ อายุยี่สิบห้า
แฮก
เบอร์เบอร์
ใช่ครับเบอร์ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์
ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับแฮกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แรกเก่งอย่างเงี้ยแหละมาพักไปเหมือนวาเลนพี่
เอาโอเคผมจุดไปแล้ว อันนี้เบอร์เบอร์ผมนะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ผมชื่อพิมพ์ชื่อให้
อะไรนะพี่ชาย
ได้ครับพี่
ป่าน้องรักของพี่
อ่ะ
ครับ
พี่โจมีอาวุธยังพี่
ยังไม่มีเลยครับพี่เปา
โอเค
เมื่อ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 วานอ่า ได้ไป
เมื่อวานพยายามจะตีอยู่ครับ
ใช่ใช่มันไม่มีคนขายเดี๋ยววันนี้ผมจะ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 ขึ้นไม้ไม้ให้เขาก่อน
ครับ อ่าฮะ
ผมผมยืมผมยืมก่อนก็ได้ครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละครับ
สล็อตมันว่าง
ยืมพี่ก่อนไหมล่ะต๊อด
ได้ได้ได้ครับพี่ได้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 
แหม
ไม่ผม
เอาอย่างนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้เขาแล้วให้เขายืมพี่ยืมของพี่ไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ดีไหม
โอ้ยมันของของผมได้มันขาดแค่ครึ่งเดียวพี่
ผมขาดครึ่งเดียวครับพี่เปา
ให้เขา เออผมให้เขาไปเมื่อวานนี้ครึ่งเดียวกับปืนกระบอกหนึ่ง
อ๋อได้ได้ได้อ่ะพี่พี่พาดันให้
เดี๋ยว เขา รับปากว่า อ่า เดี๋ยวไอ้นั่นมาปุ๊บเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เดี๋ยวหวยออกเดี๋ยวหวยออกก็ผมคืนพี่
ได้ได้
มันไอ้บูบูไม้เหลือกี่ทีนะฮะ
ได้ ครับพี่ได้
บูไม้เหลือเก้าสิบแป๊บนึงนะครับ เอ่อ
เหลือกี่
อ๋อบูไม้เหลือเหลือสามทีครับ
อ๋อ
ผมไม่ค่อยมีของเลยแต่ผมมีเงินอ่ะ
การันตีนะ
ผมไม่แน่ใจ
สามสามทีเหลือสามทีโอเค โอเคครับ
ผมไม่มีของไม่มีเงินนะครับพี่เปา
แล้วก็
ไม่เป็นไรพี่
บัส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 
เดี๋ยวผม support ให้ครับพี่
บัสไปรับของพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่ ก็เดี๋ยวค่อยไว้ค่อยค่อยหามาคืนเด้อ
อ๋อได้ครับพี่
ครับผมครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังหลังเล่น airdrop พี่สองคนก็
เออ
เดี๋ยวรอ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 เข้าสล็อตก็ได้ครับรอเข้าสล็อต
ได้ครับได้ครับ
เพราะเนี่ยคันนี้มี
พี่แฮก
ไม่ได้เหรอวะตอน
พี่แฮกนี่เขาเป็นยังที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพี่แฮกเนี่ย
แฮกเหรอแฮกเป็นแฮกเป็นน้องผมครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเป็นมนุษย์ปกติคนหนึ่งครับ
ครับ ไม่ก็คือก็คือเป็นเป็นเพื่อนพี่โจว่างั้นเถอะ
เป็นน้องน้องผมครับน้องรุ่นน้องครับ
อ๋อเป็นรุ่นน้องเล่นมาด้วยกันไหมครับ
ก็ใช่ครับ
อยู่เทอร์ลิสด้วยกันเหรอครับ
ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แฮกตอนอยู่เทเลแฮกไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
แฮกไม่ว่าง
อ๋อแล้วแล้วแฮกเคยอยู่แก๊งไหนมาก่อนครับ
แฮกเหรอครับ แฮกไม่ไม่ไม่เล่นครับ เป็นมนุษย์ฟาร์มครับ
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องพี่
เป็นน้องเป็นน้องอ่ะพี่
เอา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 สรุปคือเป็นน้องแล้วกันเอามีแฮกมีอาวุธไหมแฮก
มีปากหลามครับพี่
อ๋อโอเค สวย
พี่พี่โจครับพี่
ครับผม
มีลูกยังอะครับ
อะไรมึงจะเป็นลูกเขาในเกมเลยเหรอน้อง
ผมผม ถ้าในเกมมีแล้วครับ มีแล้ว
รับเพิ่มไหมครับพี่
ไม่รับแล้วครับ ลูกห่วงครับ
พี่โจอยากให้สปอนเซอร์ไข่ไหมครับ
พี่โจสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับ
โอ้โหขวด
เดี๋ยวขวดเป็นไรชูคอพี่เลย
ไอ้เกิดก็เลิกเกิดดีเนาะไอ้
ไอ้บาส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 
เกิด
อีกอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งผมขอพูด
บาสมานี่หน่อย
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับพี่พูดเลย
ช่วยช่วยเล่นกับผม แล้วก็ช่วยพูดกับผมเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งปกติเลยก็ได้ครับ
โอ้โห
พี่ถ้าพี่พูดอย่างนี้มีมีลามถึงหัวแล้วพี่ผมบอกก่อนนะ
ไม่ไม่ฮัลโหลฟังนะ
เขาเล่นได้คุยได้
กูบอกว่าเป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งวันหนึ่งถ้ากูเป็นพี่ก็เรียกกูพี่ก็ได้
ได้ครับได้ได้ได้
ผมนึกว่าแบบเป็นเพื่อนแบบนั้นไงพอครับ
เลิก
เริ่มมาก็ไม่ดีเท่าไหร่ละ
คนนั้นชื่อแลนนะพี่
ดีใจครับดีใจที่เข้า เอ เอ็ม ดี ครับ
ครับดีใจเหมือนกันพี่
ตอนดูยิ้มยิ้มแล้วพี่เนาะ
อ่ะบัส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 
ครับ
สองใบสองใบเข้าใบออก
อยู่ที่ตัวครับพร้อมเรียบร้อย
อ่าโอเคหลัง airdrop หลัง airdrop ก็พาหรือว่าพาเขาไปเล่น
ไม่ไม่
airdrop ไหม
เลยพี่
เข้าไป airdrop ก็ได้
ค่อยเอาออก
ปะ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 งั้นพาเขาไปเข้าแก๊งก่อนก็ได้
เอาพี่มาผมก็ได้พี่พี่พี่ตาพี่
พี่ตา
ตามน้องบัต
แฮกไปอ่ะ
ตามน้องบัตไปเลย
ไปแล้วไปเข้าแก๊ง
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
เอาโอเคทุกคนเตรียมเตรียมรอเล่น airdrop ครับรอเล่น airdrop
ไป
ใช้
เอาของ
ใช้อย่างอย่างละหนึ่งก็พอ
พี่ครับพี่โทษ
โปรเฟสเซอร์นะ
เอ้ใครถือไม่รู้อ่ะเพื่อน
ขาดอะไรนะครับขาดอะไรนะ
อ่ะพี่มีมีมีกี่คันครับตอนนี้สี่
อ่าให้ไปแล้วครับ เหลือ อาร์ แปด กับที่คุยกันไว้ก็เหลือ อาร์ แปด กับ จี ที บี
อ่าพี่ต๊อบกี้ครับ คือตอนนี้ผมจะเอาเพิ่มอีกสามคันครับพี่ ก็คือตอนแรกเอาเอาเอาไปแล้วแปดตอนนี้มาเอาเพิ่มอีก
คือมันจะมีอย่างนี้ คือจะพูดอย่างนี้ว่ามันมีของพี่เปาด้วยกับของผมด้วย ส่วนของผมอะปล่อยแค่ จี ที บี ไปสามส่วนของพี่เปาปล่อยอ่าวิชั่นกับกบไป
ครับผม
อ่ามันก็คนละส่วนกัน แต่จะเอาเพิ่มกี่คันนะ
อีกสามครับอีกสาม
อ่าโอเคเอาคันไหนบ้าง
มี
มีเหลืออะไรบ้างครับ
อาร์ แปด เหลือครับเดี๋ยวให้น้องมาเอ้ยตามตามโลมให้หน่อยตามโลมแล้วก็นีออนให้หน่อย
ไอ้ได้เล่นเอารถเลยบอก
อ่าวิวิชั่น
เอาแปดไหมพี่เอาแปด
วิชั่นเดี๋ยวพี่ค่อยปล่อยกับแกงแกงแกงสี
ขอขอขอ อาร์ แปด สองคันได้ไหมครับพี่
อาร์ แปด ได้ไปแล้วคันหนึ่งครับเหลือคันหนึ่ง
เหลือคันหนึ่งใช่ไหม
พี่เอาเลยเดี๋ยวผมเอา จี ที บี ก็ได้
ได้ได้งั้นงั้นพี่เซเลนเอา อาร์ แปด
ไม่ไม่ผมผมเอา อาร์ แปด
พี่ต่อพี่
ซิกเอา อาร์ แปด พี่
นีออนเหรอนีออนถือรถอะไรอยู่
เอ่อ จี ที บี ครับพี่
อ่าเบิกมาให้พี่แล้วซื้อบัตรโอนมา อ่า
คือตอนนี้มี อาร์ แปด คันนึงแล้วก็เหลืออะไรบ้างพี่
อาร์ แปด แล้วก็วิชั่นครับ
วิชั่นไล่คันหนึ่งอะพี่
คันหนึ่งมีกบครับมีกบ
กบเหรอ
ใช่ อาร์ แปด วิชั่นกบ จี ที บี ก็มีครับนี่ จี ที บี
งั้นเอาเอาเป็น
จี ที บี
หนึ่งคันก็ได้พี่ อาร์ แปด กับ จี ที บี
ได้ได้ได้
อีกคันหนึ่งเอาอะไรน้องก็คือ อาร์ แปด กบเอ้ย อาร์ แปด Vision จี ที บี สามคัน
มาครับพี่ต๊อดพี่
อาร์ แปด จี ที บี เดี๋ยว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 รอเรียกวาเลนให้หน่อยเรียกพี่วาเลนให้หน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับ
พี่วา
ตัวพี่วาเลนอยู่ไหมพี่วาเลน
มามามาให้ผมหน่อยมาเคให้ผม
นะครับผู้ใดนอ
นี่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 
มามา มานอ
นี่ครับอยู่นี่
นี่คนไหนชี้ชี้คันนี้คันนี้คันนี้ครับ
พี่พี่ไซเลน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เลยครับพี่
คันนี้พี่
ลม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 ไปซื้อบัตรโอนมาเขาซื้อบัตรโอนแล้วขับมาหาพี่
ได้พี่ได้ได้
อ่าได้ครับ
เลขอะไรครับพี่
มามามาเอาชื่อมาก่อน
ครับครับพี่
หนึ่งสาม
อะไรคิดว่าต๊อดทำอะไรอ่ะ
ชื่อชื่อพี่ไซเลนบอกชื่อเขาพี่
อ่าปล่อยเช่ารถครับ
โอ้โห อันนี้เต็นรถต๊อดมือสองป่ะครับ
ใช่ครับตาตาการซิ่งครับ
เปิดชื่อให้พี่พี่วาเลนเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะโหลอเล็กอเล็กเล็ก
ไหนคนไหนเอาอาแปด
อ่าอ่าอเล็กมาหา
หัวหัวเหลืองครับหัวเหลือง อาร์ แปด
ไซเลนมีย้อน
ขึ้นขึ้นเลยครับ